สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม widiland สายฟรีทุกคน ผมช่อง crypto บอยครับ วันนี้นะครับ crypto บอยจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียนะครับ ของผู้เล่นสายฟรีที่จะเล่นเกม widiland เกมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้อดีข้อแรกก่อนนะครับของเกมนี้ ข้อแรกนะครับ นั่นก็คือสายฟรีนะครับ สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ โดยตัวเกมนะครับก็จะให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยๆสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับ ที่เกมเขาก็มีมาให้มากมายนะครับ จนไปถึง เอาเหรียญนะครับ ไปซื้อพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มเติม หรือว่า รวบรวมเหรียญไปซื้อพื้นที่แห่งใหม่ก็ได้นะครับ ขยายไปเรื่อยๆครับ ส่วนข้อดีข้อที่สองนะครับก็คือเกมนี้นะครับ ก็เล่นอยู่ตรงนี้ครับ ในแมปเดียวนี้นะครับ ไม่ต้องไปเดินเก็บทรัพยากรหรือว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็แค่ปลูกตามออเดอร์นะครับ แล้วก็รอเวลานะครับ ส่งออเดอร์แล้วก็ส่ง quest นะครับ ส่งทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ต้องเดินไปมาให้ยุ่งยากนะครับ ก็คือเรา ตั้งการเพาะปลูกเอาไว้นะครับ แล้วก็รอเวลามาเก็บเกี่ยวส่งออเดอร์นะครับ ก็ อันนี้ก็จะง่ายดีนะครับ เพราะว่าเล่นอยู่กับที่อยู่เฉยๆตรงนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นข้อดีคร่าวๆนะครับที่คริปโตบอยวิเคราะห์มานะครับ ทีนี้มีข้อดีแล้วนะครับ เกมนี้ก็มี จุดบกพร่องหรือว่าข้อเสียเหมือนกันนะครับ ซึ่งข้อเสียข้อแรกนะครับคริปโตบอยก็คิดว่า ระบบถอนเงินนะครับ เกมนี้ จะมีเงื่อนไข เยอะไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากเราต้องทำ quest นะครับ สะสมเหรียญ ให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญก่อนนะครับ ถึงจะเบิกเหรียญออกมาสร้างรายได้ให้เราได้นะครับ ซึ่งในแต่ละวันนะครับ เกมนี้เราสามารถสร้างรายได้ได้แค่เพียงวันละ ห้าสิบ เหรียญเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือเราอาจจะต้องเล่นเกมนี้ไปถึง หนึ่ง เดือนนะครับ ถึงจะสร้างรายได้ได้นะครับ ซึ่ง คริปโตบอยคิดว่ามันมันนานไปนิดนึงนะครับ ไม่เหมือนเกมอื่นที่สามารถ สร้างรายได้ได้เลยตั้งแต่วันแรกนะครับ ส่วนข้อเสียข้อต่อมานะครับ ข้อที่สองนั่นคือเกมนี้นะครับ ออเดอร์ที่เราส่งมันเยอะไปนิดนึงนะครับ สามสิบ quest นะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ ยิ่งถ้ามีเลเวลสูงขึ้นไปนะครับ ออเดอร์แปลกๆนะครับ ที่สายฟรีอย่างเรานะครับ ก็อาจจะส่งไม่ได้นะครับ แล้วก็ ต้องรอ refresh นานอยู่เหมือนกันนะครับ กว่าจะครบ สามสิบออเดอร์นะครับ ก็ใช้เวลาการเล่นนานมากนะครับ สองชั่วโมงขึ้นไปนะครับ เกมนี้นะครับ กว่าจะทำ quest รายวันเสร็จนะครับ และนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับข้อดีและข้อเสียของเกม widiland เกมนี้นะครับ ว่าสายฟรีอย่างเรานะครับ จะเล่นต่อหรือพอแค่นี้นะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรบ้างกับเกม widiland เกมนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกล่าวกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ คริปโตบอยก็คิดว่าสายฟรีเล่นได้นะครับ แต่ว่าเราต้องจัดสรรเวลาให้อย่างดีนะครับ ถ้าหากว่าเรามีเล่นเกมอื่นอยู่ด้วยนะครับ เกมนี้ ต้อง แบ่งเวลาให้ดีๆนะครับ จะได้ไม่เสียเกมอื่นด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ